ชมครับเมื่อเช้านี้พรรคเพื่อไทยเปิดแถลงข่าวอ้างอิงว่ามีบันไดสี่ขั้นในการที่จะทำให้เกิดสูญญากาศทางการเมือง แล้วก็จะมีนายกคนกลางจากขบวนการของอำมาตย์เนี่ยคุณภาสิทธิ์
โดยเปิดเผยคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดตัวแทนพรรคเพื่อไทยแถลงครับแล้วก็บอกว่าบันไดขั้นแรกก็คือการพยายามที่จะชี้มูลความผิดของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพื่อตัดสิทธิ์ทางการเมืองและให้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่างบันไดขั้นที่สองคือการพยายามลากคณะรัฐมนตรีทั้งชุดเข้ามาเกี่ยวโยงเพื่อให้คณะรัฐมนตรีหมดอำนาจบันไดขั้นที่สามคือการพยายามไม่ให้เกิดการเลือกตั้งยืดเยื้อทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้รัฐบาลพ้นจากการเป็นรัฐบาลรักษาการและขั้นสุดท้ายบันไดขั้นที่สี่คือการตัดสิทธิสสและสวที่ร่วมกันแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อล้างบางสสและสวซึ่งพรรคเพื่อไทยคาดว่าแผนดังกล่าวจะดำเนินการถึงขั้นสุดท้ายประมาณ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ครับ นอกจากนี้นะครับก็คุณอนุสรณ์เนี่ยระบุด้วยว่าแผนเนี่ยตรงกับที่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปสระบุว่าจะชุมนุมไปจนถึงช่วงสงกรานต์และก็ตรงกับที่คุณสุเทพเลขาธิการกปปสระบุว่ารอให้ลูกมะม่วงหล่นลงมาแต่พรรคเพื่อไทยมองว่านี่เป็นการพยายามเขย่าต้นมะม่วงเพื่อให้ลูกมะม่วงหล่นลงมาจากหลายฝ่ายด้วยกันนั่นก็คือการตัดเครื่องมือของรัฐบาลด้วยกระบวนการที่หลากหลายนั่นเองทางพรรคเพื่อไทยก็จะนำเรื่องดังกล่าวฟ้ององค์กรอิสระแต่ว่ากลับไม่ได้รับการตอบรับจึงต้องการที่จะมาฟ้องประชาชนเพื่อให้ประชาชนลุกขึ้นมาปกป้องกระบวนการประชาธิปไตยอีกทั้งเห็นว่าแม้ว่าฝ่ายอำมาตย์จะอาจจะปล้นอำนาจเอาไปได้แต่ก็จะไม่สามารถปกครองได้เพราะประชาชนเป็นเจ้าของประเทศจะลุกฮือขึ้นมาทวงประเทศคืนนะครับ ฟังเสียงครับ
มีการฝึกแต่ขอเรียนว่าอย่าได้ย่ามใจครับ เพราะถ้าเมื่อท่านทำสำเร็จ ท่านไปเอาของของเขาไป ก็จะมีคนมาเอาคืนครับ ซึ่งกระบวนการเอาคืนนั้นมันก็เป็นการ พิสูจน์ให้ได้เห็นว่าที่สุดท่านจะไม่สามารถปกครองได้ เพราะเจ้าของประเทศนั้นจะไม่ยอม ผู้คนจะออกสู่ท้องถนนมากที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ผมพูดวันนี้ ไม่อยากเห็นประเทศไทยของเรานั้นแตกเป็นสิ่งเสี่ยงนะครับ กลุ่มที่สนับสนุนนายสุเทพ ต้องตั้งสตินะครับ แล้วอย่าจุดไฟขึ้นในแผ่นดิน เพราะแม้ว่าท่านจะปล้นอำนาจรัฐสำเร็จได้รัฐาธิปัตย์
นั่นแหละครับนี่เป็นการแถลงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ